ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงินเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือนนะครับ ฝาก หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเงินเท่าไหร่กี่บาท เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะ เรามาดูเงินฝากนะครับ เผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือนกันนะครับ เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปเพื่อความสะดวกคล่องตัว มีเงินเก็บอุ่นใจพร้อมใช้ในยามฉุกเฉิน จุดเด่น เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปนะครับ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท คำนวณดอกเบี้ยแบบรายวันจากยอดเงินฝากนะครับ ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ เงื่อนไขของเงินฝากประจำเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือนนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทก็สามารถที่จะฝากได้ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย เมื่อเราฝากครบ แปด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารจะมีการโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งไว้ โดยสามารถใช้สมุดฝากนะครับเงินประเภทเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือน และเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือนเล่มเดิมนะครับมาฝากเพิ่มได้ การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทนได้รับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ต่อปี ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ แปด เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุด ภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะครับ ถ้าเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยนะครับ จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งความประสงค์เอาไว้นะครับ คุณสมบัติและเอกสารการสมัครนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ และนิติบุคคลทุกประเภท เอกสารการเปิดรับสมัครก็สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครนะครับ แล้วก็เปิดบัญชีจากธนาคารออมสินได้แล้วนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ แปด เดือนนะครับ แปด เดือนมัน สองร้อยสี่สิบสาม วันนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ดอกเบี้ยที่รับ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย สรุปเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะมาพบกับทุกท่านในทุกๆวันจะผลัดเปลี่ยนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันแล้วก็ถ้าเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับของธนาคารออมสินบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายนะครับของอัตราดอกเบี้ยนะเพราะฉะนั้นได้รับไปเต็มๆเลยส่วนนิติบุคคลหัก ภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรตามปกตินะครับตัวแคมเปญพวกนี้นะในประจำเดือนตุลาคมเนี่ยไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงสามารถฝากได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย